จอลลี่แบร์
บ้านเขา มีโรงงานจอลลี่แบร์อยู่ในบ้านด้วยนะฮะแล้วก็จนมาแบบเป็นเรียนกรุงเทพคริสเตียน
ครับ ครับ ครับผม
เล่นดนตรีมาตั้งแต่เด็กตั้งวงออกมาแล้วมาประกวดไปเล่นที่ฮอลลีวูดจนเริ่มมาเป็นแหนมชอบดนตรีแนวเพลงมาถึงวันนี้ปุ๊บแหนมเริ่มมีความโดดเด่นในเรื่องของเพลงรัก
ครับผม อืม ครับพี่
เพลงรักเพลงใคร่
ครับ
อืม
แล้วก็
ใครใคร
มีเพลงประกอบละครจนมีชื่อเสียงเป็นแหนม
ใช่
NammRonnadet ที่จริงๆว่าควรจะดังมานานแล้วนะ
ใช่ครับใช่ครับ
อันเนี้ยแต่เพิ่งมาโดดเด่นในช่วงระยะหลังช่วงนั้นอาจจะยังไปโดนณเดชน์อะไรอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้
อ่า
ช่วงนี้เป็นแหนมละ
ครับผม
จน กลายเป็นดาราละ
อืม
ยังไง
อืมดารา
เข้ายังไงเดี๋ยวผมถามกันอันดับแรกเลยนะฮะคุณแหนมก่อนหน้านั้นเนี่ยได้ข่าวว่าเคยสัมภาษณ์รายการหนึ่งแล้วผมดูอยู่เขาบอก
อือฮึ
ว่า
เอ๊ะคนนี้ใครร้องเพลงอยู่เขายังไม่รู้จักคุณเลยฮะ
ใช่ใช่
นานมากๆอ่ะคุณเล่าตรงนี้ก่อน
คือ step ที่คนเริ่มรู้จักเนี่ยนะเอาก็เริ่มที่ให้ฉันดูแลเธอดีกว่า
อืม ครับ
คือเมื่อ2 ปีที่แล้วนะ
อ่า
คืออัลบั้มแรกๆอย่าไปเล่ามันเลยนะ
อ่า
เข้าใจ
<laughs> ก็เล่าอันเนี้ยให้ฉันดูแลเธอพอปุ๊บ
อ่า
พอมันร้องเพลงนี้เพลงฮิตนะฮะคนรู้จักเพลงนี้แหละผมว่าส่วนใหญ่รู้จักในประเทศนี้นะแต่
อ่า อ่า ครับผม
อืม
ว่าก็ ส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยรู้จักหน้าด้วย
ใช่
จะคุ้นชื่ออะไรเงี้ยกลับไปกับเพลงนะครับ
อืม
แหนม
แหนมไหนแหนมไหน
พอดีเจพูดแหนมเหนิมเนี่ยคนส่วนใหญ่กำลังจะฟังวิทยุคงเปลี่ยนอ่ะคงนึกว่าเฮ้ยมีเพลงลูกทุ่งหรืออะไรวะอะไรเงี้ยใช่ไหมจนเอ้ยทำไมมันร้องแล้วก็ร้องเพลงนี้คนรู้จักปรากฏว่า ก็อยู่ดีๆก็จับพลัดจับผลูพี่
อืม
ก็ออกมาอีก3ซิงเกิลนะซึ่งจริงๆสองเพลงต่อจากให้ฉันดูแลเธอก็ดังนะ
อืม
คุ้นๆเส้นขนานที่รักกันนะครับก็ถือว่า
ผมฟัง
แล้วก็ยังไม่มีคนรู้จักหน้ามากพี่จนได้มีโอกาสที่
อืม ครับ
ไป
ไปอะไรอ่ะ ไปเที่ยวที่ไหนที่รัชดา
ไม่ใช่ก็อยู่ดีๆ
ไปไหน
อยู่ดีๆพี่แหม่มทิติมาเนี่ยนะฮะเขาก็
อ๋อพี่แหม่มผู้จัดนะ
ผู้จัดละครใช่
ใช่ใช่ใช่สนิทกัน
ซึ่งพี่แหม่มก็เป็นดาราด้วยนะพี่แหม่มเป็นนางเอกเรานะฮะ
ใช่ครับใช่ใช่เป็นผู้จัดด้วย
ผู้จัดที่น่ารักมากนะครับก็คือเอาผมไป
อืม
ทางแกรมมี่ก็ลองส่งไปลอง คือจริงๆเขารู้จักผมอะไรเงี้ยก็เลยเรียกไปดูอะไรเงี้ยอยู่ดีๆก็แบบว่าคุยมีป้าแจ๋วนั่งอยู่
อืม อืม
แม่
อ๋อ
ไอแม่นี่รู้จักดีเพราะแม่นี่ลูกหลานดาราอยู่แล้วคุณแม่เขาอยู่ในวงการ
อ่ะกับยุทธนา ครับ
ป้าแจ๋ว
ป้าแจ๋วนี่แบบเจอแหนมของแหนมว่าไงลูกนะดูครับ
พี่หนุ่มกฤษอะไรเงี้ย
หนุ่มแม่ มาทั้งเซ็ตมาทั้งเซ็ตมีพี่กล้วยพี่ก้อยด้วยล่ะแก๊งนี้อ่ะ
อ่า ก็
วันนั้นพี่ก้อยไม่อยู่ครับแล้วก็มีน่าจะมีพี่จ๋านะ
ใคร
พี่จ๋าลูกของป้าจิ๋มมยุรศักดิ์
พี่จ๋า อ่า
จ๋าตีท้ายครัว
ใช่ครับ
ใช่ใช่ใช่พี่
อ่าพี่จ๋า
ก็นั่งสี่คนแล้วก็เรียกแล้วก็นั่งคุยคุยใต้ตึก ช่องสาม
มารีนนท์ไปอ่า
อามัน
พระรามสี่
ครับ
ก็นั่งคุยแล้วก็แบบบอกตรงว่าแบบผมไม่ค่อยกล้าที่จะเล่นละครหรืออะไรอย่างนี้หมายถึงว่า
อืม
คือผมคือเรา perceive ว่าจริงๆในชีวิตผมแบบอยากเป็นแบบแคปตันพี่ป้อมอัศนีอะไรเงี้ยพี่นึกออกว่า
ขอร้องเพลงดีกว่า
มีกีตาร์อยู่
แล้วมี แล้วมีความรู้สึกว่า สมมติถ้าไปเล่นละครเรามีความรู้สึกว่าภาพนักร้องเรา
ครับผม มันจะเออมันจะก้ำกึ่ง
ไม่มันมีผมพี่ไม่รู้คนที่เป็นนักร้องจะคิดหรือเปล่าพี่นึกออกปะ
ไม่รู้ช่วงนั้นเอาเงินไปหมดแล้ว อยากเราบนหัวเล่นเล่นเรื่อง
ไม่ใช่
โอ้ย
เดิมอ่ะ
ผมดูพี่เจอะไรแล้วคุณแหนมก่อน
ไม่แต่ผมว่าพี่เล่นอันนั้นเหมาะหมายถึงว่าผมชอบเรื่องนี้หมายถึงว่าพอพี่เจเป็นพี่เจแล้วไง
อืม
แล้วพอไปเล่นผมว่าไม่มีปัญหาคือผมมีความรู้สึกผมตัวผมเนี่ยมันที่ผมเกิดมาว่าคนยังไม่ค่อยรู้จักผมมาก
อ๋อ อืม
แล้วผมมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราตั้งใจนั่นมันจริงๆนะเราไม่อยากให้คนนึกว่าเราไปเป็นดาราไปเป็นนักร้องพี่นึกออกไหมความรู้สึกผมอาจจะมีความรู้สึกว่า มันดูเหมือนว่าเฮ้ย
อ่า
แบบมันจะเป็นไรวะมันจะร้องเป็นไหมมันจะเล่นเป็นไหมความ
ยังไงวะ เออ
อ่า
รู้สึกเราคิดเยอะไงเราคิดเยอะ
ครับผม
เออ
จริงๆเขาอาจจะไม่ได้คิดถึงขนาดนั้น
อ่า
เออ
ก็เลยกล้าๆกลัวๆก็เลยแบบว่า
อ่าตอนแรกพี่ก็ถามว่าอยากจะให้เล่นแล้วล่ะอ่ะพี่แหม่มชอบป้าแจ๋วชอบแล้ว
เออ
เราก็บอกว่าต้อง cast ยังไงพี่จะก็ได้
อ่ะ
cast ก็ได้เพราะ
ต้องแคสด้วยเหรอ
ต้องเล่นอยู่ใช่ครับพี่
ก็เลยแบบว่า แล้วพี่เขาบอกว่า เฮ้ยไม่ต้อง cast นี่ถามมาเรียกมาดูว่าถ้าเกิดเล่นน่ะ
อ่าเอาเลย
จะเอาจะเล่นก็คือเล่นก็คือได้ให้เล่นเลยแล้วบอกเฮ้ย
อ่า อ่า
ใครบอกนี่ใครบอกนี่
โห
อ่า
ป้าแจ๋วครับป้าแจ๋ว
เอาป้าแจ๋ว
โอ้ยป้าแจ๋วไม่ไหวแล้วรอไม่ไหว
กับพี่แหม่มเนี่ยครับ
ป้าแจ๋วไม่ไหวละ
ที่ป้าแจ๋วฟังอยู่ ว่าอีกคนนึง
เออ ก็เลยเล่นเลยก็ไปเล่นสี่หัวใจแห่งขุนเขาที่เล่นกับณ
เออ
โอ้นะฮะ
เดชน์ นะ
เออเออเออ
เออเออ
อ่า
เขาเล่นดีนะพี่เจผมดูอยู่
แล้วต้องไปเรียนไหมเนี่ย
แล้ว เออไปเรียนกับหม่อมน้องหม่อมน้อยมะ
ว่า มีไปเรียนกับครูเงาะครับครูเงาะที่เอสพนาดนะครับที่สอนอยู่เอสพนาดก็ไปเรียนอยู่ประมาณสัก3-4
อ๋อครูเงาะ อ๋อครับผม
ที
ครับ
ครับแล้วก็
3-4 ที
ไป
อืมเอาสิ
<laughs> แล้วก็ไปเข้าฉากตอนแรกก็แบบงงๆอ่ะ
อ่า เอาเก่งไหมฉากแรกเก่งไหม
เฮ้ยเก่ง
เล่นครั้งแรก
เราไม่รู้พี่ว่าแบบอยู่ดีๆเกิดเราจะเล่น
งงๆอ่ะ
feel ปกติเนี่ยปรากฏมันมีอยู่3กล้องนะ
อืม อืมใช่ใช่มันไม่เหมือนหนังนะหนังตัวเดียวอันนี้สาม
เออเออ
หนังพี่ไม่เคยเล่นเราก็ไม่รู้มีตัวเดียวใช่ไหม
ใช่ใช่
เออถ้าตัวเดียวอาจจะง่ายนะแต่พอ3ตัวพี่มันต้องแบบหันไปคุยกับกล้องนี้เฮ้ย
อ่า
เอ้าก็ตอนซ้อมเขาก็บล็อกแล้วไง
กล้องนี้
เอาต้องบล็อก
เขาบล็อกแล้วไงจะไปกลัวยากตรงไหน
เฮ้ยพี่แต่งงนะ
อืมเหรอ
ด้วย feeling ด้วยบทที่เราจะต้องจำมันเยอะอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีแบบ
นี่ไม่งงนะว่าเด็กๆพี่แรดมาก พี่ชอบแสดง
อืม
แต่พอเล่นไปเรื่อยๆพี่พอเริ่มชินนะสนุกมากเลยกลายเป็นว่าเฮ้ย ที่เรารู้สึกมาตลอดอะ
ไม่ได้เคี้ยวอยู่นะ
อืม
ในรายการ Like Cafe ของเราวันนี้เราจัดโต๊ะจีนนะฮะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังมีหูฉลาม
อ่า ครับผม ครับผม
มี กระเพาะปลา
กระเพาะปลาครับนะครับ
ต่อ
อ่าอ่า
ครับ
แล้วพอไปเล่นเรื่อยๆก็สนุกดีนะครับเรื่องแรกนั้นก็สนุกแล้วก็พี่ๆผู้จัดทีมงานอะไรโอ้โหเหมือนไปกองนี่เหมือนไป
ครับผม
แล้วเรตติ้งดีด้วยนี่
เที่ยวเลย
ดีมากครับ
สี่หัวใจนี่ดีมากพี่อันนี้ดีมากเลยเพราะว่าผมว่าอันที่ทำให้คนรู้จักหน้าผมเยอะขึ้นนะฮะคือเรื่องนี้
ดัง เยอะเลยอะ เรตติ้งก็ขึ้นเลย
อืม รู้แล้วว่าแหนมคนนี้ละ
รู้คนนี้พอปรากฏว่าไปรู้ว่าเราเป็นดาราปุ๊บ
มันเลยส่งต่อกับเพลงเก่าที่เคยร้องไว้
พอไปรู้เอ้าเคยร้องเพลงนี้มันก็เลยแบบว่ามีส่วนหนึ่งก็เลยเยอะขึ้น
เออ
คาเฟ่คราวนี้แหนมก็เริ่มใช้ชีวิตยุทธจักรในช่วงกลางค่ำกลางคืน
อะไรอย่างนี้
มันทำให้ไปไหนมาไหนไม่เหมือนครั้งซ้ำรอยเก่าที่ไปกับ
ได้ดี
พี่
แมนที่มาเจอพี่โจ
พี่ พี่ผมอยากจะบอกผมไม่รู้พี่เป็นหรือเปล่า
ว่า
เออเออ
อะไรวะ
ยิ่งมาเป็นอย่างนี้นะ
อะไรวะ
ยากกว่าเดิม
อ๋อ
ไอพี่ยังว่าแหนมยากเลย
เออ
ไอพี่สถานะตอนนี้ยากกว่าแหนมอีก
เฮ้ย
แต่จริงเข้าใจแหนม เข้าใจแหนม
เออ
เข้าใจใช่ไหมพี่
มันไปประดิษฐ์อะไรมันแหม
มันจะเยอะเหมือนเมื่อก่อนไม่ได้
แม่มันไปหึงเลยนะนิดเดียวมันปุ๊บมันลงดาราเดลี่ทีวีเลยนะ
อ่า เมาส์มอยต่อกันไปยาวเฟื้อย
มันรู้สึกแบบมันต้องโอ้โหกลายเป็นว่า สมัยก่อนนั้น
มันกันเยอะโอ้
ล็อกกันลง
เสกโลโซ คิดถึงเสกโลโซตอนนี้เสกกลับมารับงานแล้วนะครับจะไปเล่นที่โรงเบียร์เยอรมันตะวันแดงเมื่อไหร่ก็สักเร็วๆเนี่ยนะครับ
เอาไง ครับผม
อ่า
อ๋อเหรอ
อืมยากขึ้นชีวิต
ครับ
มันยากขึ้นชีวิต
ยากขึ้น
แต่มันก็จะมีดีอย่างที่เราเกินคาดก็มา
มันยากคือ
ใช่
privacy มันน้อยลงมัน
อ่า
ฮะ
แคบลงไปในการที่เราจะทำอะไรต่ออะไรแต่ในการ approach หรือว่ายื่นเรื่องแบบ
ยืน
เสนอเข้าไปเนี่ยมันง่ายขึ้นต่อการพิจารณา
อ๋อ
ใช่ใช่ใช่
ฮะ
จริงก็จริงจริง
เอาอย่างเงี้ย มันเป็นระบบข้าราชการ
ถูกต้อง
อืม
นะฮะ
นี่
ผมผ่านมาแล้วผมบรรลุมาแล้ว
วัดมาหมดทุกอย่าง
ไม่ต้องห่วงแล้วผู้ชายคนนี้
คือทุกวันนี้นะฮะผมพี่เจเนี่ย ไม่มีอะไรทำอะไรได้ละ
ครับ
เพราะว่าเราวางตัวแบบ
จริงเหรอพี่
จริงไม่มีอะไร
สักหน่อยไหม
ไม่มีอะไรทำละไม่มีอะไรผมบอกตรงว่ามันแข็งแรงมันมีฝรั่งคนนึงเป็นลูกครึ่งมาจากอเมริกาเป็นลูกนักการตลาดวิเคราะห์
ครับพี่
เขานั่งคุยกินข้าวอาหารญี่ปุ่นเนี่ยพี่เขาวิเคราะห์กันนู่นเขาบอกเฮ้ย
อืม
you I วิเคราะห์อยู่ความแข็งแรงที่ you สร้างมา20 ปีคนที่รู้จักตัวตนมันรู้จักหมดแล้ว
อืม
อืม
รู้นิสัย you หมดแล้วรู้ความดีของ you หมดแล้วรู้ความเลวของ
อืม
อืม
you แล้ว
อืม
รู้ทุกอย่าง มันแข็งแรงมันอยู่
อืม
ไม่มีอะไรทำอะไรอยู่ได้นอกจาก you จะฆ่าตัวเองตายเท่านั้นเอง
อืม อืม
อ๋อ
วิธีที่พี่จะทำลายตัวเองก็ไม่มีกี่ทางหรอกง่าย
อย่าทำดีกว่า
พี่ไม่ทำมันไม่ทำไม่เราไม่คนรักไม่ดีอยู่แล้วแต่อย่างกรณีอย่างแหนมเนี่ยเข้าใจพอ
อืม
ชีวิตมันเพิ่งมาดัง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 ปุ๊บเลยย้อนมาตรงนี้ถามแหนมแล้วกันแล้วมันแหนมเปลี่ยนกับมันยังไงบ้างเปลี่ยนอะไรกับมันบ้าง
ครับพี่ เออ adapt ยังไง adapt
ชีวิตที่มันแต่ก่อนแหมไปมีญาติ <laughs> ญาติ มันเปลี่ยนยังไงมันเปลี่ยนยังไงนี่มีเสน่ห์มากเลยนะแหนมนี่เสน่ห์
ต่ออ่อน ครับ
อันนี้ต้องแบบ ต้องไม่บอกใครนะว่าอ่อนอะไร
อืม
ญาติสนิทมิตรสหายฟังอยู่คงแบบเอ้ย
ญาติเทียม
แกเป็นอะไร
ชีวิตมันเปลี่ยนไปไหม
อืม
ที่บ้านการใช้ชีวิตเพื่อนการอะไรอย่างเงี้ย
ครับ คือถ้าในส่วนตัวผมเนี่ยนะพี่ ผมว่ามันก็ต้องมีเปลี่ยนบ้างเพราะว่าเรามันเพราะจะ
อืม
เพราะอะไรเพราะอะไร
<laughs> ช็อตกระเด็นเดี๋ยวไม่เก็บ
ยังไม่ใช่ผมแน่เลย ต่อโทษนะไม่เป็นไรพี่
คือพี่เชื่อไหมบางทีเนี่ยผมเห็นคนบางทีมาบอกว่าบางทีดาราเข้าวงการอะไรเงี้ยพอว่าด้านเนี้ยนะพี่ผมขอพูดตรงนี้ไม่ได้
จริง
protect ตัวเองหรือไอ้ใครนะ
อ่า
ครับพี่
เราก็อยู่ในวงการด้วยกันนะแต่ว่า
อ่า ยังไง
เราจะรู้ว่าแบบจริงๆแล้วเนี่ยเราก็อยากเราทำตัวคิดว่าปกติอยู่แล้วแหละพี่แต่บางคนชอบบอกเฮ้ยเข้าวงการแล้วสุดท้ายเราเปลี่ยนอะไรเงี้ยแต่ผมจะบอกเลยนะว่าจริงๆแล้วตัวเราอะเปลี่ยนน้อยมากนะ
อืม เยอะ
อืม
ถ้าเทียบกับคนอื่นที่เปลี่ยนจากเราเนี่ยคนอื่นเนี่ยนะพี่เปลี่ยนเยอะกว่าเยอะพี่นึกออกไหมฮะซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยผมอาจจะเดินอยู่ไม่ได้มีใครสนใจผม
อืม อืม
คุณก็อาจจะเป็นคนคนหนึ่งที่อาจจะไม่ได้ อยากจะยุ่งเกี่ยวอะไรกับผมอะไรอย่างเงี้ยพี่นึกออกไหมฮะแต่พอผมเข้ามาอ้าวกลายเป็นว่า
เออ
มีคนอยากจะคุยกับเรามากขึ้นมีคนอยากจะรู้จักแสดงว่าทุกคนคนอื่นนั่นแหละเปลี่ยนกับเราเยอะมากกว่าเราเปลี่ยนกับคนอื่นอีก
เพราะว่าแต่ก่อนไม่เห็นมาทักทายเออคนนี้เขามีความคิดนะพี่เจ
มาก นึกออกว่าจริงๆเราไม่ได้เปลี่ยนอ้าวกลายเป็นว่าอ้าวจากเมื่อก่อนคุณไม่เคยทำอย่างนี้กลายเป็นว่าต่อไปนี้มีแต่คนมาทำอย่างนี้กับเราเงี้ย
ครับ เออ เออ
เฮ้ยเราก็ทำตัวไม่ถูกเราก็เลยมีความ
ครับพี่
รู้สึกว่าเราก็ต้องเปลี่ยนบ้างแล้วคนอื่นก็เปลี่ยน
เคยโดนว่าไหมเคยโดนว่าเต็มๆเลยไหมผมยิงว่ะแหนแม่งเยอะยิงว่ะแม่งอะไร
เออเออ
เคยได้ยินแต่น้อยมากพี่ผมเป็นคนที่ไม่ค่อยหยิ่งมาใครมาคุยมาอะไรหรือทำงานกับใครผมจะ
ไม่เห็นเปลี่ยนเลยบอกพี่เจแล้วบอกแหนมเหมือนเดิมอ่ะ
ปกติ
ครับ
เหมือนเดิมเป๊ะเลย
ไม่แต่ว่าพี่เจอาจจะแบบ ยิ่งเทียบกับผมไม่ได้ว่าพี่เป็นซูเปอร์สตาร์เข้าใจไหมคือผมมันเพิ่งเริ่มเข้าใจไหม
No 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 ดูหน้าพี่
หมายถึงว่า
no no no
เพราะพี่จะโดนอาจจะสมัยนู้นอาจจะโดนเป็นไปได้เพราะพี่อาจจะแบบใช่ไหม
โอ้ยพี่แตกต่างกับแหนมอ่ะพี่เหมือนแมนว่ะพี่ว่าคือเราเปรี้ยวอ่ะ
ยังไงพี่ อ๋อพี่เจเป็นคนพูดง่ายว่าแบบตรงฉิน
เราเต็มที่ไง ไอ้แมนกับพี่คล้ายๆกันนักเลงนักเลงหน่อย
ครับพี่
คือแหนมนี่ไม่นักเลงแต่แมนกับพี่คล้ายกันนักเลงไม่ใช่อันธพาล
ใช่ครับพี่
แบบเฮ้ยตรงๆเฮ้ยชัดเจนเหมือนเต๋าสมชายอย่างเงี้ย
ครับผม
อะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันก็เลยอาจจะโดนบ้างแต่ผมไม่เปลี่ยนนะ
แต่พี่เจก็จะ มีตลาดของพี่นะคนที่ผมก็ชื่นชอบพี่ก็จะอยู่กับแบบว่า
อะไรวะตลาด ไม่ผมมีของผม
คนที่มีแบบว่าของพี่เจก็จะมี
แต่ผมอย่าง
คนที่รักอีกแบบหนึ่งนะ
คือของอย่างของแหนมเนี่ย แหนมอาจจะแบบว่ามาเจอแล้วมันเจอแบบคนที่ expect แบบนึง
ครับ
มาเจออะไรเงี้ยเขาอาจจะนิดหน่อยแต่ไม่ก็คุณก็ไม่ได้มีใครว่าอะไรนะ
ใช่
ไม่มีครับผมยังไม่ได้
ไม่ มีที่พูดนี่คนผู้ฟังอย่าไปคิดว่า
ยัง
ครับผม
อะไรไม่มี
ไม่เคยมีใคร
ไม่มีครับ
แหนมนี่ดีรสชาติดีอร่อย
ว่า อร่อยเปรี้ยวนิดๆเผ็ดหน่อย
เรา เราเราพยายามทำตัวให้ดีด้วยพี่บางทีแบบว่าเห็นคนเข้ามา
ๆครับผม
กินตลอด
ชื่นชอบเราหรือว่าอะไรเงี้ยเราก็ยิ่งดีนะยิ่งก็เป็นตรงนั้นยิ่งเหมือนมีโรงเรียนดัดสันดานพูดหยาบๆนะพี่เหมือนมีโรงเรียนดัดสันดานทั้งประเทศอ่ะ
อืม อืม อืม
เพราะว่ากลายเป็นว่าไอ้สิ่งที่เราเคยจะหลุดมาก่อนที่พอเรารู้ว่าเราเป็นคนที่คนรู้จักบ้างเราถอยเองพอถอยไปบ่อยๆพี่มันก็ไม่ทำซะเองอ่ะในหลายๆเรื่องเนี่ยซึ่งก็เป็นเรื่องดีมากครับในตรงเนี้ย
อืม อืม
นึกออกว่าถึงแมนจะแบบ
ครับ
จะไปเก่งมาเลยเกเรอะไรอย่างเมื่อก่อนที่เคยทำเงี้ยพอเป็นคนตอนนี้ก็
ครับผม
ก็ยังทำอยู่นะ
ยังทำอยู่
เพราะว่ามันสุดวิสัย
<laughs> ไม่
พี่ก็เห็นว่ายังทำอยู่
ไง มันแล้วแต่เคสไงพี่
แต่เราว่าน่าจะน้อยลงน่า
น้อยลงน้อย
จะรู้สึกว่าเฮ้ยเกรงใจคนรอบข้างเยอะขึ้น
ไม่ไปเลยเดี๋ยวไปกับพี่เจดีกว่าสบายใจถ้าว่าก็ต้องหลีกเลี่ยงหลายๆสถานที่ครับเพราะว่าพอหน้าเรามันดูดอยู่แล้วไงพี่ผมอะ
อืม
ดูดอะไรฮะ
เวลาไป
เออแม่หน้ามันดูด
ดูดทีนส์
เออ คือคนแรกเนี่ยถ้าไม่รู้จักเขาก็อันหมั่นไส้ก่อนละยังไม่รู้จักเป็นอะไรเงี้ยก็จะแบบว่าเหมือนกับเขาหลายๆคนเหมือนผมเชื่อว่าไม่มีใครอยากทำอย่างพี่เต๋าอะไรเงี้ยอาจจะโดนแบบว่าลองของอะพี่เจเหมือนผมไปกับพี่นกฉัตรชัยเงี้ยฮะไปกินร้านข้าวต้มธรรมดาเฮ้ยมึงตีใหญ่มึงเก๋าจริงเหรอวะ
เฮ้ยจริงเหรอมีคนพูดอย่างนี้
มีพี่เจแล้วแบบแล้วเราทำไงอะพี่เจแบบบางทีแบบโอ้โหมีขึ้นแม่ขึ้นพ่ออ้าวเฮ้ยจะหนีแบบพี่แหนมแต่จะบวกบางทีก็จะกลัวนะแต่
เข้าใจ คือคนเรานะผมว่าไอ้เรื่องหน้าตากับบุคลิกนี่มันก็มีส่วนสำคัญมากนะ
ครับพี่ มีส่วนวันนี้ก็สบายแล้ว
สมมุติว่า คือคนเราเนี่ยต้องยอมรับมนุษย์เนี่ยเลือกที่รักมักที่ชัง
อืม
อืม
บางคนนะไอ้หน้านี่นะมันหน้าตามันดูคด ตรแบบโคตรโคตรอยู่ใน formal โคตรดูดีอ่ะ
ก็ดีอ่ะ
อ่า
แล้วแต่ที่โคตรเลวเลย
คนรัก
ก็มี
อ่ะหรือว่าข้างนอกไม่ดีแม่งก็แบบเราละวะ
ครับ
อะไรเงี้ยแต่คนเวลาเหมือนดาราบางคนอย่างเงี้ยนะหน้าตาดีบุคลิกดีแต่ว่าเลวพอเป็นข่าวนิดข่าวหน่อยนักข่าวไม่เล่น
ครับพี่ อืม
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 หรือเหมือน ล่าสุดเนี่ยมีดาราบางคนที่แบบเป็นออกแนวอะไรเป็นเรื่อง เนี่ยมีเรื่องปัญหาครอบครัวหรืออะไรดารา
อ่า
นักข่าวไม่เล่น
อืม
เหมือนรักสงสารพรรคพวกอะไรเงี้ยคือ
อืม
อ่า
เลือกที่รักมักที่จะนี่คุยกับนักข่าวเองเลยนะ
ใช่ครับ
อืม
แต่ลองสิลองสมมติว่านักดาราคนอื่นที่มา สมมติเป็นหน้าเก๋าๆกาๆหน่อยเป็นแนวเต๋าๆเป็นแนวเราๆเจเจอะไรเงี้ย
ครับ อ่าอ่าครับ
ลองมีอย่างงี้ดิ
ครับผม
เล่นตายอ่ะคือเนี่ยมันคนเรามันก็เป็นอย่างนี้นะมนุษย์เราอ่ะมันเลือก
อืม
อืม
ที่รักมักที่ชังจริงๆ
ใช่ครับ
อืม
ใครที่หน้าตายังไงโชคดีอย่างแหนมเนี่ย
ไปเลยล่ะ
ไม่มีใครเล่นหรอก
ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้
เออตกน้ำโอ้ยสบายน่ารัก
โอ้สาธุ
ชื่อเขาด้วยเพราะชื่อเขาด้วยพี่
แต่โคตรแสบเลยเอา
ใช่ มีพริกไงมีพริกอยู่ข้างใน เออเออจริงจริง
เออนะรู้สึกใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมเข้าใจอย่างที่พี่พูดป่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ใช่ครับใช่ครับ พี่เจพูดถูก
บางคนเราก็ต้องดูแต่ว่าท้ายสุดแล้วผลงานเอาเราวัดกันที่ผลงานนะครับ
ครับ
ครับผม
เพราะว่าถ้าจะเป็นอย่างประเทศที่เจริญแล้วอย่างอเมริกาเงี้ยเขาจะไม่สนเรื่องราวของส่วนตัวข้างนอก
ถูกต้อง นี่เรื่องจริงนะพี่
แบดบอยอะไรก็ไม่สนเขาเอาเป็นว่าเรื่องส่วนตัวแต่ถือว่าขอให้มันไม่ถึงกับเลวร้ายแบบไปผิด
ใช่ ใช
อะไรห่นักหนา
ผิดกฎหมายผิดจริยธรรมอย่างนั้นนะแต่ผมว่าถ้าฮอลลีวูดแล้วเลวมากๆคนเขาก็ไม่เอาเหมือนกันนะพี่
อืม เหมือน แต่เขาก็มันมีการแบบว่าฝรั่งมันจะมี
อืม
open mind มากมันมา open ในการรับรู้อะไรมากกว่าอย่าง
อ่า
บริตนีย์สเปียร์อย่างเงี้ยสมมติเช่นเงี้ยเนาะนี่เราคุยนอกประเด็นไปเลยนะสมมติบริตนีย์สเปียร์นะ
ฮะ
ก็ช่วงหนึ่งก็แบบ เละโอ้โหไปกันใหญ่อะเปิด
โอ้เปิดทางเมา
<laughs> ว่าเออไม่รู้จะพูดยัง
เมา
แต่เมื่อก่อนเขาเป็นแนวเป็นน่ารักมากนะ
ไงแล้วเมา น่ารักอ่ะ I've been nothing I'm nothing เออน่ารักดีนะ
เออ
อย่าง
แล้วพอแต่ทางฮอลลีวูดเขาก็พยายามให้กำลังใจนะในการกลับมาทุกอย่างก็อะไรเนี่ย
ครับ
มือเล่นซี่อย่างเงี้ยผมก็ชอบมาก
แต่ยัง
แต่พอโตขึ้นเออเริ่ม
แรง
แรงเป็นนิดนึง
ลินซี่โลฮานใช่ป่ะ
ลิซี่โลแฮน
แต่ผมชอบนะ
ชอบ
ผมก็ยังชอบอยู่
ครับ
พี่รู้ป่ะ
ทุกวันนี้เออ
ไอ้ที่ผมเขาไปถ่ายเพลย์บอยนะฮะ
เออ
เราพูดแบบโตๆหน่อยนะครับ
อ่ะ ไปซื้อมาเลยเหรอ
ผมเนี่ยต้องฝากคนซื้อที่อเมริกาทิชชู่เนี่ยคือแบบคือจริงๆเราหาดูในเน็ตก็ได้พี่แต่เราประทับใจตัวเขาไง
แรง